และเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบเธอตัดสินใจคว้าปืนที่ตกอยู่บนพื้นห้องระเบิดศีรษะสามีผู้มีแต่ความเหี้ยมเกรียม เปรี้ยงเสียงปืนคำรามลั่น ก่อนทุกอย่างจะปิดลงด้วยความเศร้า คนเรานั้นบางครั้งสุดกั้นอะไรมากๆเข้าก็อาจจะกระทำในสิ่งที่ตัวเองไม่คิดก็เป็นได้อย่างเช่นนางสมบูรณ์เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่ ซึ่งบัดนี้เธอได้กลายเป็นคนร้ายที่ฆ่าผัวตัวเองทำไมและทำไมถึงได้เป็นเช่นนี้มันเป็นข่าวที่สะเทือนความรู้สึกของมนุษย์ไปอย่างยิ่ง ซึ่งเราจะได้เปิดเผยเบื้องหลังของคดีนี้ ให้ทุกท่านได้ซาบซึ้งเป็นอุทาหรณ์ในเหตุการณ์ครั้งนี้กันบ้าง นางสมบูรณ์เจ้าของกิจการร้านอาหารแห่งนี้ได้แต่งงานอยู่กินกับนายสมเจตเมื่อ11 ปีที่แล้ว ครั้งนั้นเธอมีลูกติดกับสามีเก่า2 คน เธอตัดสินใจอยู่กินกับนายสมเจตเพราะเห็นว่าตัวนายสมเจตเป็นคนดีมีความขยันขันแข็ง11 ปีในชีวิตแต่งงานครั้งใหม่เธอเพิ่งมารู้ทีหลังว่านายสมเจตนั้น เขาไม่ได้ดีจริงอย่างเมื่อก่อน ระยะหลังนายสมเจตเริ่มมีปากเสียงกับเธอแทบจะทุกวัน เธอต้องอดทนกับความกักขฬะของนายสมเจตทุกวิถีทางอย่างเช่นระยะหลังตัวนายสมเจตไม่ยอมทำงานทำการ เอาแต่เล่นการพนันทุกวันเที่ยวผู้หญิงสารพัดที่ทำกับเธอลูกผู้หญิงต่อสู้ชีวิตคนนี้เธอจำเป็นต้องอดทนอยู่กับนายสมเจต ก็เพราะลูกต่างหาก ลูกสาววัย8 ขวบซึ่งเกิดจากนายสมเจตคือโซ่ทองที่เธอไม่อาจตัดขาดกับนายสมเจตได้ เธอกลัวลูกซึ่งนับวันจะโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วมีปมด้อยเมื่อเธอต้องเลิกกับนายสมเจต แต่ความต่ำช้าที่นายสมเจตทำกับเธอ เช่นใช้เงินอยู่เป็นประจำ เมื่อไม่ได้ก็ใช้ระบบซ้อมจนเธอแทบจะเป็นโรคประสาท ชีวิตของเธอมันสุดจรันทด ก้มหน้าก้มตาทำงานไปวันๆก็เพื่อจะให้นายสมเจตไถเงินเอาไปเล่นการพนัน หรือไม่ก็เที่ยวผู้หญิงและบ่อยครั้งที่เธอแทบจะบ้าตายเมื่อนายสมเจตเมา เขาจะควักปืน.38ซึ่งเป็นปืนส่วนตัวออกมาขู่เธอทำท่าจะยิงเธอรู้ถ้าเธอไม่ยอมให้ไอ้ปัจจัยสำคัญคือเงิน ให้นายสมเจตสามีสุดเหี้ยมคนนี้เธอรู้ว่าเขาต้องฆ่าเธอได้แน่ๆ แต่บอกแล้ว ยังไงยังไงเธอก็ต้องยอมเพื่อลูก ลูกที่ไม่น่าจะเกิดมาจากมนุษย์ใจอำมหิตคนนี้เลยนางสมบูรณ์เธอแอบร้องไห้ทุกวัน ไม่มีใครปลอบเธอได้ ในเมื่อเธอคิดผิดมาตั้งแต่ต้นแล้ว เธอไม่เคยคิดเลยว่าความหวานเมื่อแต่งงานกับนายสมเจตใหม่ๆนั้น มันจะกลายเป็นความขมขื่นในภายหลังแต่ชีวิตเมื่อคิดได้ มันก็สายเกินไปเสียแล้ว นี่ถ้าไม่มีลูกเธอจำเป็นต้องแยกทางกับเขาอย่างเด็ดขาดสภาพการที่ถูกซ้อมและถูกเอาปืนขู่บ่อยๆนั้นเธอย่อมจะหวาดผวาเมื่อเห็นหน้าของสามี เธอรู้ว่าสามีของเธอคนนี้นั้น สันดานการพนันและผู้หญิงมันฝังลึกลงไปในก้นบึ้งเสียแล้ว เขาหลงระเริง และงมงายกับไอ้สิ่งพวกนี้จนถึงกระทั่งทำความอัปยศให้กับเมียเพราะต้องการเงินอย่างเดียว 11 ปีเหมือนกับเธอกำลังตกขุมอเวจีอย่างที่สุดเธอคิดว่าเธอจะทนต่อไปแต่ถ้าเธอทนไม่ได้หรือวันใดที่เธอหมดกลั้นความรู้สึกอันนี้วันนั้น อาจจะเป็นวันที่เธอต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง เลิกกับเขาหรือเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะเธอสงสารลูกเธอทำอย่างนั้นไม่ได้แน่ แต่มันต้องสาสมกับที่นายสมเจตสามีที่รักทำกับเธอและแล้ว วันนั้นมันก็มาถึงจริงๆมันเป็นวันที่เธอต้องสังหารผัวรักด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ เธอต้องจดจำวันนั้นอีกนาน นานกว่าที่เธอจะลืมมันลงเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะหรือเธอรู้ว่านายสมเจตสามีอำมหิตคนนี้ก้าวเข้ามาในร้านอาหารหลังจากการเล่นพนันมาเสร็จคำแรกที่เขาพูดตะคอกใส่เธอบนห้องนอน นั่นก็คือเธอเอาเงินมาให้ฉัน1,000สิเธอเอือมระอากับคำพูดเช่นนี้มาตลอดมันเป็นคำพูดที่เธอได้ยินกับทุกวันและแสนจะเบื่อแต่เธอก็ไม่เคยปฏิเสธต่อเงินจำนวนนั้น เพราะนั่นหมายถึงเธอต้องถูกขู่ฆ่าและถูกซ้อมเธออายคนอื่นและลูกๆจึงต้องยอมเขาเสมอมา และวันนั้นก็เช่นกันเธอตัดสินใจจะควักเอาเงินให้เขาอยู่แล้ว แต่อะไรมาดลใจกับเธอก็ไม่รู้ ทำให้เธอแข็งข้อกับเขาอย่างไม่เคยมีมาก่อนเลย ฉันไม่มีถ้ามีก็ไม่ให้ เป็นคำพูดที่เธอกระแทกใส่หน้าเขาอย่างไม่รู้ตัว อ๋อวันนี้ทำปากดีเดี๋ยวก็เจ็บตัว เขาตวาดลั่นห้อง แล้วเดินรี่เข้าหาเธออย่างกับแมวจ้องตะครุบหนู เขาตัดสินใจชั่ววูบตวาดเอา.38ทูตมรณะกระบอกเดิมซึ่งเขามักจะควักออกมาขู่เธอเป็นประจำ วันนี้ก็เช่นกันเขาควักมันออกมา จ้องไปหาเธอแล้วก็ใช้คำพูดเหมือนเดิมว่า จะให้หรือไม่ให้ นางสมบูรณ์เธอเกิดความกลัวขึ้นมาอย่างอกสั่นแต่เธอยังวนเดินหนีไปรอบๆเตียงนอน และอะไรก็ไม่รู้ ที่มาดลใจให้เธอพูดคำว่า ฉันไม่ให้ถ้างั้นตายซะดีกว่านายสมเจตเขาพูดด้วยอารมณ์โกรธจัดจนหน้าเขาแดงกล่ำเขาพุ่งตัวเข้าหาเธอพร้อมกับปืนในมือมือกำยำอันหนาเตอะของเขา กระทบเข้าใบหน้าของเธออย่างสุดเหวี่ยง เธอรู้อย่างเดียวขณะนั้นว่า อารมณ์สุดกลั้นของเธอได้หมดลงแล้วทุกครั้งเธอจะไม่สู้เขาปล่อยให้เขาตบตีเอาแต่เพียงผู้เดียวแต่วันนี้และเดี๋ยวนี้ เธอไม่ยอมเขาอีกแล้วไม่ยอมเด็ดขาดเธอตัดสินใจไม่หนีเขาและเธอพยายามแย่งปืนในมือของมนุษย์เหี้ยมคนนี้ ผีซาตานในคราบคน.38ทูตมรณะตกกระเด็นจากมือของนายสมเจต เพราะการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเสียงดังโครมครามไปทั่วร้าน คนในร้านรู้ว่ามันต้องเกิดเหตุไม่ดีขึ้นอย่างแน่นอนและเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบขณะนั้นเธอตัดสินใจคว้าเอาปืนที่ตกอยู่บนพื้นห้องระเบิดศีรษะนายสมเจตสมความแค้น เปรี้ยงเธอจำได้ว่าของเหลวสีแดงทะลักออกมาจากตัวสามีอำมหิตคนนี้ และความคิดตอนนั้นของเธอทำอะไรไม่ถูกแล้ว เธอกลายเป็นฆาตกรนับตั้งแต่นาทีนั้น ผู้คนในร้านต่างก็วิ่งเข้ามาในห้องของเธอ ต้องพบกับภาพที่น่าสลดใจอยู่ข้างหน้า นั่นคือเธอกำปืนแน่นและตรงหน้าของเธอคือนายสมเจตสามีซึ่งนอนแผ่รา เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน สติของเธอกลับเข้าร่างเหมือนเดิม สิ่งแรกที่เธอทำได้ก็คือเธอร้องไห้แทบพลั่งเธอจะเอาปืนกระบอกนั้นแหละจบชีวิตของตัวเองเพื่อให้ตายตกไปตามกันแต่ถูกห้ามไว้ด้วยญาติๆและลูกๆเธอรู้อย่างเดียวว่าเธอได้ลงมือสังหารผัวจอมรีดไถคนนี้ตายเสียแล้วเธอรู้ว่าเธอทำผิดแต่เธอไม่น่าจะฆ่าเขาแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว สายเกินกว่าจะแก้ไขเหตุการณ์อะไรได้ เพราะเขานายสมเจตสามีสุดที่รักของเธอเขาได้ตายไปเสียแล้วเธอเดินเหมือนคนเสียสติเมื่อขึ้นไปอยู่บนโรงพักสภ.เมืองเชียงใหม่ในฐานะฆ่าคนตาย เธอเล่าชีวิตรันทดให้ตำรวจฟังด้วยน้ำตาที่นองหน้าแต่เมื่อเธอเล่าถึงตอนยิงนายสมเจตอารมณ์คลั่งของเธอก็ปะทุขึ้นอีกเธอตัดสินใจดึงปืนนายตำรวจคนหนึ่งเพื่อจะให้ตายตกไปตามกันแต่ใครบ้างล่ะจะยอมให้เธอทำเช่นนั้นเธอถูกยื้อแย่งเอาปืนกลับคืนไปได้ ครับ ชีวิตของเธอหมดอิสรภาพตั้งแต่วินาทีนั้น เสียงสะอึกสะอื้นของลูกน้อยของเธออีก3 คนเป็นที่น่าเวทนาของตำรวจซึ่งไม่อาจจะจับเธอเข้าห้องขังไปได้ใช่เธอถูกประกันตัวออกมาด้วยหลักทรัพย์ 200,000 บาทพร้อมกับคำปลอบใจจากนายตำรวจให้เธอกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ลืมมันเสียเถอะกับเหตุการณ์วันนั้น ทั้งนี้ญาติๆของฝ่ายนายสมเจตเข้าใจถึงชีวิตของเธอดีไม่ยอมเอาเรื่องเอาราว และเห็นใจในหัวอกลูกผู้หญิงอย่างเธอ ครับวันนี้เธอยังอยู่เป็นแม่ของลูกน้อยอีก3 คนเธอสัญญาว่าจะอยู่อย่างนี้จนตายไม่มีอีกแล้ว คนที่จะมาเป็นพ่อของลูกๆ3 คน หวังว่าคดีนี้เธอย่อมได้รับความเห็นใจจากตำรวจในการทำสำนวนเพื่อจะได้ให้เธอกลับไปให้ความสว่าง และความอบอุ่นแก่ลูกน้อยตาดำๆอีก3 คนเราก็หวังเช่นนั้น เราหวังเช่นนั้นจริงๆ ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ